ออกหมายจับ และศาลอนุมัติหมายจับสี่คน เป็นตำรวจสามคนซึ่งเป็นลูกน้องของพลเอกสุรเชษฐ์หักพานและพลเรือนหนึ่งคน
ค่ะ
ทั้งหมดเข้ามอบตัวรับทราบข้อกล่าวหาประกันตัวไป แต่ที่ศาลอนุมัติหมายจับก็คือพลเอกสุรเชษฐ์หักพาน ข้อหาเกี่ยวกับเรื่องกรณีสมคบกันฟอกเงิน คดีเว็บพนันออนไลน์ บี เอ็น เค Master ศาลไม่ออกหมายจับและตำรวจตัดสินใจออกหมายเรียก โดย เมื่อ สิบโมงยี่สิบนาทีที่ผ่านมาหน้าหมู่บ้านที่พลเอกสุรเชษฐ์พักอยู่ ตำรวจสน.ทุ่งสองห้องนำรถสองคันพร้อมตำรวจห้านาย มีพนักงานสอบสวนนำหมายเรียกเดินทางเข้ามาและต้องติดต่อกับรปภ.หมู่บ้านเพราะเป็นหมู่บ้านส่วนบุคคล ตำรวจแจ้งกับรปภ.ว่าเป็นพนักงานสอบสวนจะเอาหมายเรียกเข้ามาที่บ้านรปภ.ขอดูหมายเรียกตำรวจไม่สามารถให้ดูได้รปภ.ก็ไม่ให้เข้า ก็มีการติดต่อไปยังผู้จัดการหมู่บ้านกับหัวหน้ารปภ.สองครั้งแรกหมู่บ้านก็ยังยืนยันว่าไม่อนุญาตจะต้องแสดงหมายเรียก ตำรวจก็ชี้แจงว่า
ถ้าไม่ให้ดูเขาก็ไม่ให้เข้าครับ
พี่เป็นพนักงานสอบสวนจะนำหมายเรียกเข้ามาพี่มาปฏิบัติหน้าที่ถ้าไม่อนุญาตให้เข้าไปจะเป็นการขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่เช่นกัน
แล้วก็ขอดูบัตรรปภ.ก่อนที่รปภ.จะขอไปคุยกับผู้มีอำนาจ แล้วก็โทรศัพท์แจ้งไปยังหัวหน้า หัวหน้าก็ขอคุยโทรศัพท์กับตำรวจ เป็นการเจรจากันครั้งที่สามเสร็จสับรปภ.ก็ให้ตำรวจพนักงานสอบสวนแลกบัตรอนุญาตให้เข้าไปในพื้นที่ เฉพาะช่วงเวลาเจรจาเนี่ยยี่สิบสองนาที
ครับน้องว่าไง
เออเขาขอดูครับ
หมายเรียกน้องมันมันมัน
ถ้าไม่ให้ดูเขาก็ไม่ให้เข้าครับ
พี่ให้ดูบัตรประชาชนพี่ได้นะ ให้ดูบัตรพนักงานได้แต่ว่าหมายเรียกเนี่ยพี่ต้องส่งให้กับเจ้าตัวคือตามหลักปวิอาญาเนี่ยหมายเรียกให้ส่งกับคนที่มีชื่อในหมายเรียกครับน้อง
ครับ ขอขอขอดูหมายครับ
มันไม่ได้ครับน้องตอนนี้เป็นหมายเรียกพี่บัตรหน้าที่อยู่แล้วน้องนะอย่างนี้มันจะเป็นการขัดขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่หรือเปล่า
ไม่ แต่เขา
นะบอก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 ทางผู้บังคับบัญชาหน่อยว่าพี่มาส่งหมายเรียกแค่นั้นเอง
เขา
บอกเขาตามนี้เขาตามนี้ครับน้องครับ
ผมก็ตามเออครับ ไม่ผมก็ตามเขาบอกว่าเขาถ้าไม่ให้ดูเขาก็ไม่ให้เข้าครับ
บอกบอกเขาแบบนี้ หมายอ่าครับ
ผมไม่ได้ขัดขวางอะไร
รู้รู้เอางี้ถ้าพี่ให้ดูแล้วเราดูแล้วโอเคไหม
มันต้องถามเขาก่อน
อ่าใครใครใครจะขอดู
ใช่
พี่ให้ดูได้
อ่าได้ได้
ให้ดูหมายถึงว่าให้เขาดูเฉยๆไม่ได้
แต่ผมถ่ายได้ไหม อ่าไม่ได้ไหม
ไอ้เนี่ยไอ้น้องน้องชื่ออะไรเนี่ย
ผมก็
ขออนุญาตขออนุญาตเราเราก็ทำหน้าที่พี่ทำหน้าที่พี่เข้าใจนะไม่มีอะไร
ครับครับ ครับ
มือจะสั่นนี่
<laughs>
ยื่นยื่นยื่นให้เห็นนะพี่เข้าใจน้องทำหน้าที่พี่ทำหน้าที่เหมือนกันนะ
ครับ
ในไงนำเรียนทางทางผู้บังคับบัญชาอีกทีนึง
นะครับ
นะครับหมายเรียกมันให้คนอื่นดูไม่ได้นะ
ครับ ครับ แต่เขาก็ยืนยันนะครับ
ส่งให้
พลเอกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์อยู่ทางเหนือ
เชียงใหม่
เชียงใหม่หรือตอนนี้ไปที่ไหนแล้วเนี่ย
ค่ะ
ตำรวจก็ได้แต่เพียงติดหมายไว้ที่บ้าน หมายเรียกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานในข้อหาร่วมกันฟอกเงิน ออกหมายเรียกในฐานะผู้ต้องหาในคดีตามข้อหาสมคบกันฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินเว็บพนันออนไลน์โดยกำหนดให้
มารับทราบข้อกล่าวหาในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้นะคะที่กองบังคับการตำรวจนครบาลสองค่ะ
ทั้งนี้มีรายงานว่าการออกหมายเรียกนี่ต้องแบ่งหนังสือเป็นสองฉบับเลยนะ
ฉบับแรกคือการมอบหมายให้ท้องที่สน.ทุ่งสองห้องนำหมายเรียกเข้าไปแสดงต่อพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ส่วนที่สองก็คือการนำหนังสือหมายเรียกมอบให้กับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรเนื่องจากว่าเป็นในตำรวจระดับสูงต้องให้ผู้บังคับบัญชาเป็นผู้รับทราบและดำเนินการเรียกผู้ใต้บังคับบัญชามาด้วยตนเองก็เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น เข้าไปปิดหมายที่บ้านแล้วก็ขับออกจากหมู่บ้าน สื่อก็เข้าไปไม่ได้ ซึ่งอย่างที่บอก ที่บ้านเนี่ยมีเฉพาะลูกน้องของพลเอกสุรเชษฐ์แต่พลเอกสุรเชษฐ์หรือบิ๊กโจ๊กอยู่เชียงใหม่ พนักงานสอบสวนได้คุยกับลูกน้องพลเอกสุรเชษฐ์ก่อนจะกลับออกมา แล้วต่อมา นักข่าวก็โทรศัพท์ไปหาบิ๊กโจ๊ก โดยระบุว่าทราบแล้วว่าสน.